สวัสดีครับ วันนี้รุ่งครับขออนุญาตกางร่มนะครับ แดดไม่ร่มลมไม่ตกแดดร้อนมาก ต้องขออภัยวันนี้รุ่งครับพามาดูมาชมที่ดินในสนามกอล์ฟสุวรรณภูมิกอล์ฟแอนด์คันทรีคลับ นะครับหรือว่าซอยสุวินทวงศ์เก้าสิบหก นะ ที่ดิน ตั้งแขวง ลำต้อยติ่งเขตหนองจอกกรุงเทพนะฮะ ที่ดินแปลงนี้มีเนื้อที่เก้าร้อยยี่สิบห้าตารางวาหรือว่าหนึ่งไร่ เอ้ยสองไร่หนึ่งงานยี่สิบห้าตารางวารุ่งครับขายราคาและเงื่อนไขพิเศษ เดี๋ยวเราเข้าไปดูไปชมที่ดินลักษณะที่ดินแปลงนี้สดๆร้อนๆเลยนะครับสองไร่หนึ่งงานยี่สิบห้าตารางวารุ่งครับจัดให้ในราคาและเงื่อนไขพิเศษ สำหรับท่านที่อยากลงทุนเก็งกำไรสำหรับท่านที่ต้องการที่อยู่อาศัยสำหรับท่านที่ต้องการทำธุรกิจไม่ว่าประเภทใดสนใจทักมา inbox มานะครับกรุงเทพ หนองจอก นะครับเดี๋ยวรุ่งครับพาไปดูไปชมที่ดินและก็คุยรายละเอียดและเงื่อนไขราคากันนะครับเชิญครับนี่เลยครับลักษณะที่ดินติดถนนคอนกรีตแบบนี้เลยแปลงนี้แปลงสุวรรณภูมิกอล์ฟแอนด์คันทรีคลับมีเนื้อที่เก้าร้อยยี่สิบห้าตารางวานะครับที่ท่านเห็นอยู่ด้านหน้าเนี่ยฮะ นี่ ที่ดินแปลงนี้เนี่ยตั้งแต่ธงเหลืองที่ท่านเห็นด้านหน้าเนี่ยฮะที่ท่านเห็นเนี่ยด้านธงเหลืองแล้วก็นู้นธงแดงนู้นนะครับหน้ากว้างติดถนนเนี่ยห้าสิบเก้าเกือบเกือบหกสิบเมตรเลยแล้วก็ติดถนนคอนกรีตนี้นะครับถนนคอนกรีตในกว้างสิบเมตรแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปดูที่ดินกันนะครับรุ่งครับขายให้ในราคาและเงื่อนไขพิเศษนะครับสดผ่อนยินดีพิจารณาทุกเงื่อนไข สนใจทักมา inbox มาต่อรองคุยกันครับรุ่งครับจัดให้เลยยินดีนะครับนี่ฮะ นี่ ที่ดินสวยงามมากนะครับเสมอถนนคอนกรีตในโครงการแล้วนะครับสูงกว่านิดๆด้วยซ้ำไปแล้วก็ที่ดินในโครงการนี้ในในสนามกอล์ฟสุวรรณภูมิของเราเนี่ย เรามีทั้งหมดเนี่ยสามสิบกว่าแปลงสามสิบสี่แปลงเลยแล้วก็เราขายเกือบหมดแล้ว นะครับเหลือแปลงนี้แปลงเดียวสุดท้ายนะครับไม่ห่างไกลความเจริญนะครับห่างโรงเรียนบดินทร์เดชาที่ท่านเห็นหลังคาแดงๆนั้นเนี่ยหกร้อยเมตรเองนะครับห้าหกร้อยเมตรประมาณโดยประมาณนะฮะนี่ หน้ากว้างเกือบเกือบหกสิบเมตรติดถนนคอนกรีต ระบบสาธารณูปโภคพร้อมน้ำไฟพร้อมนะฮะแล้วก็ลึกจากธงเหลืองที่ท่านเห็นอยู่นั้นนะครับตึ๊ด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 ถึงธงแดง ติดรั้วก็หกสิบสี่ หกสิบห้าเมตรเลยนี่บทอัดแน่นแล้วนะครับสนใจทักมา inbox มาได้เลยนี่ฮะ ช้าอดหมดจริงๆนะจ๊ะ สดผ่อนคุยกันสนนราคานะครับ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทต่อตารางวาหรือว่าเบ็ดเสร็จสิบสองล้านบาท สิบสองล้านบาทนี้ ท่านไม่จำเป็นต้องควักเงินสดเป็นก้อนเบิ่มเบิ่มก้อนใหญ่ๆ ท่านเพียงดาวกับทางเรา หนึ่งแสนบาทนะครับฟังไม่ผิดนะครับดาว หนึ่งแสน เข้าใช้ประโยชน์ที่ดินได้ทันทีแล้วก็ ผ่อนกับทางเรานะครับผ่อนกับทางเราเจ้าของเนี่ย หกสิบเดือนหกสิบงวดแบบปลอดดอกเบี้ยไปเลยนะครับสิบสองล้านบาทวางดาวเพียง หนึ่งแสน หรือท่านใดที่สด ทักมา inbox มาเจรจาคุยต่อรองกันสดพร้อมโอนนะครับโฉนดครุฑแดงแจ๋เลย นี่ฮะ กรุงเทพนะครับ แขวงเขตหนองจอกกรุงเทพนะครับในสนามกอล์ฟสุวรรณภูมิกอล์ฟแอนด์คันทรีคลับเหมาะทำธุรกิจ เก็งกำไรอยู่อาศัยเนี่ยฮะ ไม่ห่างไกลความเจริญนะครับมีเพื่อนบ้านอยู่อาศัยแล้ว นะระบบน้ำระบบสาธารณูปโภคพร้อมมาก เนี่ย สภาพโดยรวมสนใจทักมา inbox มาได้เลย รุ่งครับจัดให้ฝากนิดนึงกดติดตามกดไลค์กดแชร์ที่ YouTube Channel ที่ดินถูกทำเลดีหนึ่งห้าเก้า นะครับแล้วก็ฝากเพจ Facebook นะครับที่ดินถูกทำเลดีหนึ่งห้าเก้าเช่นกัน กดติดตามกดไลค์กดแชร์ อ่าเป็นกำลังใจให้เราเนาะสรรหาที่ดินทำเลที่ดินถูกๆทำเลดีๆแบบเนี้ยมาเสิร์ฟถึงมือท่านพร้อมทั้งแคมเปญ โปรโมชั่นพิเศษพิเศษติดตามไว้นะครับไม่ผิดหวังขอบคุณนะครับสวัสดีครับ แต่แววสวยงามตามท้องเรื่องจริงๆ